ไปดูกันที่วัดเสือนะครับแต่อยู่ที่ตำบลสิงห์คือชื่อวัดเต็มๆก็คือวัดหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน
ค่ะประเด็นก็คือเรื่องอยู่ที่เสือโคร่งที่อยู่ในความดูแลของวัดคุณมนชัยเพราะว่ามีจำนวนหลายตัวแล้วก่อนหน้านี้ทางกรมอุทยานนะคะเขาก็มีการเข้ามาขนเสือโคร่งทยอยไป2ล็อตแล้วแล้วก็ล็อตนี้เนี่ยเป็นล็อตสุดท้ายที่ต้องขนกลับไปค่ะเพราะว่าเป็นเสือโคร่งที่อยู่ในบัญชีของกลางด้วย
ครับ ครับ ครับก็มีเสืออยู่จำนวนมากนะครับแล้วทางวัดพยายามชี้แจงว่า ขอทำเรื่องกับทางภาครัฐอยู่ที่จะเป็นสวนสัตว์นะครับเพราะเสือนี่ก็เป็นร้อยตัวแต่ก็ทำไม่แล้วเสร็จก็เลยต้องขนเสือออกไปไว้ก่อนนะครับซึ่งเรื่องนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีคุณศักดิ์สมบุญโตก็เป็นประธานในการเตรียมขนย้ายเสือของกลางที่อยู่ในวัดป่าหลวงตามหาบัวที่ตำบลสิงห์อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีตกค้างอยู่137ตัวได้ข้อสรุปนะครับเคลื่อนย้ายวันจันทร์ที่30พฤษภาคมนี้ เบื้องต้นก็บอกว่าทางวัดเนี่ยอย่างที่บอกคือจะทำเป็นสวนสัตว์แต่ไม่ทันนะครับซึ่งท้ายที่สุดทางพระก็ยินยอมให้เคลื่อนย้ายด้วย
ค่ะ ซึ่งถ้าหากทางวัดดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วนะคะดูแล้วเนี่ยคือก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะส่วนทางฝั่งของพระเนี่ยก็ต้องยึดหลักธรรมะเป็นหลักอยู่แล้วแล้วก็ข้อตกลงกับทางกรมอุทยานที่ได้เคยทำกันเอาไว้ก่อนหน้านี้คุณศักดิ์บอกว่าไม่ทราบรายละเอียดว่าไปตกลงอะไรกันเอาไว้นะคะแต่ว่าเสือของกลางยังไงก็ต้องไปว่ากันตามกฎหมายอีกทีนึงค่ะแต่ว่าข้อความที่ออกมาดูเหมือนว่าจะแย้งกับรักษาการอธิบดีของกรมอุทยานนะคะคุณมนชัยเพราะว่าทางฝั่งของกรมอุทยานเขามองว่าจะมาขอไว้70ตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นเสือที่ขึ้นอยู่ในบัญชีของกลางของแผ่นดินค่ะแล้วก็กรณีที่วัดจะนำไปเลี้ยงเนี่ยหรือว่าจะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมเนี่ยก็คงจะต้องมีการ
ครับ ครับ ครับ
ดูแลเรื่องของความปลอดภัยจัดเตรียมสถานที่เอาไว้ที่จะไม่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รับอันตรายจากเสือด้วยค่ะ
ครับ เสือก็เป็นสัตว์ป่านะครับ